เวสต์แฮม ยูไนเต็ดพร้อมใช้เงิน หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์จากที่ขายเดแคลน ไรซ์ โดยหันเป้าไปที่แฮร์รี่ แม็กไกวร์กัปตันทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เวสต์แฮม ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าให้ความสนใจแฮร์รี่ แม็กไกวร์กองหลังดีกรีทีมชาติอังกฤษ โดยได้ทำการพิจารณาเรื่องนี้แล้ว ซึ่งทางเดวิดมอยกุนซือเดอะแฮมเมอร์หวังจะกอบกู้เส้นทางอาชีพของแม็กไกวร์ให้กลับคืนมาอีกครั้ง แม็กไกวร์ย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้มาอยู่แมนยูไนเต็ดด้วยค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันหกร้อย ล้านบาท แต่สถานการณ์ปัจจุบันของเขาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่สู้ดีนัก เมื่อทำผลงานไม่คุ้มค่าตัวและเสียตำแหน่งตัวจริงถาวรในยุคเอริกเทนฮาก และตามรายงานข่าวจากเมลสปอร์ตเผยว่า ปีศาจแดงพร้อมขายผู้เล่นออกไป สิบสาม รายและหวังได้เงินกลับมา หนึ่งร้อย ล้านปอนด์หรือประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านบาท โดยที่แม็กไกวร์คือหนึ่งในนั้น ซึ่งแมนยูหวังได้ค่าตัวของแนวรับรายนี้ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท ขณะเดียวกัน ตัวแม็กไกวร์เองพร้อมยอมรับทางเลือกที่ดีที่สุดหากต้องย้ายออกไป โดยตอนนี้เวสต์แฮม ยูไนเต็ดได้กำลังไตร่ตรองถึงการคว้ากองหลังวัย สามสิบ ปี หลังเพิ่งได้เงินก้อนโตจากอาร์เซนอล หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาท ด้านมอยกุนซือเวสต์แฮมก็ยินดีที่จะเป็นคนกอบกู้เส้นทางอาชีพของแม็กไกวร์ให้ฟื้นคืนมาอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม ตัวนักเตะจะต้องลดค่าจ้างเพื่อให้สอดคล้องกับโครงสร้างค่าเหนื่อยของเวสต์แฮมด้วย แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ